ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
วันนี้กี่ข้อเนี่ย
สามสิบสามสี่สิบ
หกข้อ
เดี๋ยวจะเรื่องอะไร
สามสิบสี่แล้ว
สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
สี่สิบแล้วนะอีกยี่สิบนะเดี๋ยวหายใจเข้าลึกๆก่อน
สี่สิบสองสี่สิบสาม
มาตรงนี้
สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ
ห้าสิบ อีกสิบอีกสิบให้หายใจก่อน
หนึ่งสองสามเดี๋ยว
สาม สามแล้ว
สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบเดี๋ยว เดี๋ยว
มั่วแล้วมั่วมั่ว
ไม่ใช่ ห้าสิบเก้าหกสิบ
มั่ว มั่ว
โอ้ยโอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเป็นไงล่ะหอบเลยหอบเลยโอเคเก่งมาก
ต้องผิด
เยี่ยมเลย
ต้องผิดต้องผิดสามสิบเก้า
นับผิดหอบเลยเป็นไงบ้างนาวะหอบครับครู
จะกลัวนับใหม่
หอบครับ เอวสะใจคุณครูมากเลย
ครูที่ครูถ่ายเมื่อวานอะ
ครับ
ที่เห็นได้ทำให้ผมได้ตัตัว
ครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช่
ได้ยินแค่ครูอะ
ใช่ก็นาวาไม่ยอมพูดเลยนี่ไง
พูด
วันนี้ไงพูดเต็มๆเลยเนี่ยเป็นไงสนุกไหม
อืม
<laughs> เหนื่อยโอเคเรียบร้อยหกข้อ หกสิบครั้ง นับผิดนับถูกครับมีนับผิดนับถูกครับ <laughs> น่ารักที่สุดโอเคบ๊ายบาย <laughs> จะเป็นลม
บาย